สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์วันชัย สูตรนี้ของอาจารย์ได้เจ็ด แปด เก้าทุกท่านเจ็ด แปด เก้า วันที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ตามนี้ทุกท่านใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอา ใบนี้เด่นบนเลขเด่นสามตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัย เด่นสิบหน่วยของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวก็จะมีหก เจ็ด แปด ทุกท่านหก เจ็ด แปด ตามนี้ครับวันที่ก็อยู่ด้านข้างเนาะทุกท่าน หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขเด่นเลขคู่สิบล่างทุกท่าน เด่นเลขคู่สิบล่าง ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับ ก็จะมีสอง สี่ หก แปด ศูนย์ อาจารย์ดึงเด่นมาให้สองตัว ก็จะมีเลขสี่กับเลขแปดทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสามตัวของอาจารย์เกษมงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขศูนย์อยู่นะครับ ศูนย์ก็เข้าตำแหน่งหลักสิบหวยออกเก้าศูนย์สาม งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ได้ หกศูนย์สองทุกท่านหกศูนย์สอง ไปเก่งไปลุ้นกันดูครับตัวไหนจะมาวิน แนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์เกษมครับ ต่อมาใครรอแนวทางเด่นบนของแอดปูแคปหน้าจอให้ไวครับอาจารย์ให้มาแล้ว งวดที่ผ่านมาชนหนึ่งกับเก้า เก้ามาทุกท่าน หวยออกหาเก้าศูนย์สามเนาะเก้าก็มาหลักร้อย งวดใหม่ชนตัวเดียวทุกท่านก็คือเลขสี่ จัดไปครับ มาลุ้นกันทุกท่านสี่จะมาไหมมาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหน นำไปเก็งกันดูเนาะแนวทางเด่นบนของแอดปู ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกัปตันผมรวมมาให้ประมาณหนึ่งทุกท่าน ไล่เรียงจากด้านบนนะครับใบนี้เด่นบน มีเลขเด่นสามตัวได้ห้าหกเจ็ดสอนอบนของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่ง สิบล่างของอาจารย์ได้แปดสองสี่อีกสูตรหนึ่งได้สี่กับแปดนะครับใบนี้สองสูตรชนกันสองตัว ใบนี้เป็นข้อมูลหน่วยล่างทุกท่านได้ศูนย์สามห้า ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอ ไปไล่เรียงดูเพิ่มเติมได้ ขยายข้อมูลสิบล่างสักนิดหนึ่งทุกท่าน งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้าย สิบล่างของอาจารย์งวดก่อนนั้นชนตัวเดียวนะครับสูตรของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าหนึ่งกับเก้าสามห้า ก็ชนเลขเก้าตัวเดียว งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรของอาจารย์ชนสองตัวนะครับสูตรของอาจารย์ที่ได้ ก็จะมีสี่หกแปดกับแปดสองสี่ทุกท่าน ชนกันตามที่เห็นครับมาลุ้นกัน ตัวไหนจะมาหลักสิบล่างระหว่างสี่กับแปด แนวทางของแอดกัปตันนะครับใบเมื่อสักครู่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยนะจ๊ะ หลักร้อยของแอดคนบนฟ้าพารวย ได้ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก สี่แล้วก็แปด เจ็ดทุกท่าน ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง หก สี่แล้วก็แปด เจ็ดนะครับ วันที่ชัดเจนทุกท่าน หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่หลักร้อยของแอดสามรัฐทุกท่านงวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นแนวทางงวดแรก สูตรของอาจารย์มีเก้านะครับที่เข้าหลักร้อย หวยออกเก้าศูนย์สามมีหลักสิบติดมาด้วยทุกท่านมีเลขศูนย์ งวดใหม่ของอาจารย์ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แนวทางชุดหลักร้อยของแอดสามรัฐ มาต่อกันที่หลักร้อยหนูน้ำสมัยใครรอมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมามีเลขเก้าทุกท่าน หวยออกเก้าศูนย์สาม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้สอง สี่ ห้าทุกท่านสอง สี่ ห้า จัดไปครับใครรอแนวทางหนูน้ำสมัยชุดหลักร้อย มาลุ้นกันทุกท่านสอง สี่ ห้าตัวไหนจะมา ถัดมาใครรอแนวทางยอดเฮงมาแล้วนะครับเด่นร้อยสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์นั้นมีเลขสามทุกท่านสามก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนหวยออกเก้าศูนย์สาม งวดใหม่ของอาจารย์ได้หกเจ็ดเก้านะครับหกเจ็ดเก้า หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชัดเจนเลยทุกท่านตรงนี้ วันที่นะครับมาลุ้นกัน ตัวไหนจะมาวินเนาะหกเจ็ดเก้าแนวทางของแอดยอดเฮง ถัดมาใครรอแนวทางของแอดสม มาแล้วครับแนวทางร้อยสิบหน่วย บนแล้วก็ชุดสามตัวขออนุญาตขยายเพิ่มเติมครับ หลักร้อยของอาจารย์งวดใหม่ได้ เก้าแปดศูนย์หนึ่งสาม ทุกท่าน เก้าแปดศูนย์หนึ่งสาม หลักสิบของอาจารย์ได้ห้าหกเก้า แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ตรงนี้ ได้หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งทุกท่านหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เลขชุดของอาจารย์ตรงนี้เป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวทุกท่าน อาจารย์มีแนวทางมาให้โดยรวมแล้วก็ประมาณ สิบชุดด้วยกันครับสองแถวแถวละห้า ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่แคปหน้าจอเอาครับไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ แนวทางของแอดสม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนชุดเต็มนะครับแนวทางมัดรวมทุกท่านของ by แอด เค สิบสาม งวดที่ผ่านมาหลักสิบหลักหน่วยของอาจารย์มัดรวมกันแล้วมีศูนย์สามเข้าตรงๆทุกท่าน ข้อมูลที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยนะครับมีศูนย์สาม งวดใหม่ที่ได้มาก็จะเป็นแนวทางมัดรวมเหมือนกันครับหลักสิบมัดกับหลักหน่วยสองสูตรนะครับทุกท่านก็จะได้เป็นข้อมูลใบฝั่งทางขวา ตรงนี้ทุกท่าน หลักหน่วยสองสูตรชนนะครับข้อมูลที่อาจารย์จัดทำมาให้งวดใหม่ใครอยากได้แบบงวดเก่า ก็จับมัดรวมกันเองได้เลยทุกท่าน อยู่ตรงนี้ครับหลักสิบได้ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปดครับศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด แล้วก็หลักหน่วยบนอยู่ตรงนี้ครับได้สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งสองสูตรนี้จับมัดรวมก็จะได้ แนวทางเหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับงวดใหม่อาจารย์จับมัดรวมมาให้นั่นก็คือ หน่วยบนชนสองสูตรทุกท่านก็จะได้เป็นข้อมูลยี่สิบห้าชุดท้ายบนตามที่เห็นเลยเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของ by แอด เค สิบสาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับเป็นรูปแบบ เลขเด่นทุกท่านงวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรก สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดหนึ่งสามเอาศูนย์ใส่เข้าไปก็ศูนย์สามนะครับใบนี้ลงให้อยู่เนาะงวดก่อน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สองเจ็ดสี่ทุกท่านสองเจ็ดสี่ อีกตัวคุณผู้ชมต้องหามาใส่เอานะครับในช่องว่างในวงกลม นั่นเองเนาะ สูตรของอาจารย์ได้สองเจ็ดสี่นะครับ แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของแอดสมนะครับ เลขเด่นล่างของอาจารย์งวดใหม่ได้ห้ากับหกทุกท่านห้ากับหก อีกข้อมูลหนึ่งของแอดสมนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลล่างทุกท่านสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างสิบล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ห้าหกหน่วยล่างของอาจารย์ได้สองสามห้า ตามนั้นครับเลขชุด ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบล่างของแอดกรมเกตนุชครับสองงวดหลังสุดของอาจารย์หลุดนะครับหลุดไปบนทุกท่านทางเดินเลขก็จะประมาณนี้เนาะ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาเด่นสิบล่างของอาจารย์ได้สามห้าหกเก้านะครับสามห้าหกเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านมาลุ้นกันจะมาสิบล่างไหมหรือว่าจะหลุดขึ้นไปบนอีก ใบนี้จะเป็นแนวทางสอนอล่างเลขเด่นสามตัวของอาจารย์เสือคิมชากังราว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้านะครับเก้า สิบแล้วก็เก้าหน่วยงวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์มีห้านะครับงวดที่ออกหกห้า สองงวดหลังสุดเข้าทุกท่านงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา เด่นสิบล่างของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้านะครับงวดใหม่ ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์อยู่มารับไปครับเด่นสอนอล่าง แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว มาต่อกันที่เด่นสิบหน่วยล่างเลขเด่นสามตัวของอาจารย์โองวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดใหม่ได้สี่ห้าหกทุกท่านเด่นสิบหน่วยล่าง ใบนี้จะเป็นแนวทางศาลาพักใจปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ ใครรอแคปหน้าจอไปครับเด่นของอาจารย์ด้านบนสี่กับห้าด้านล่างหกกับเจ็ดเลขชุดตรงนี้ เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนมีสอง สามตรงกลางศูนย์ เจ็ด สี่ข้างล่างหก ห้าทุกท่าน สอง สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ หก ห้าตามนี้หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่เลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์ชนะพลงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลขห้า ก็เอาอยู่นะครับหวยออกเก้าเก้า สองงวดหลังสุดประมาณนั้นทุกท่านงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา เลขไม่น่ามาล่างสูตรของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่าน ตามนี้ครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ